เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในช่อง
น้องเปียโน
น้องเปียโน Channel รีวิวแหลกวู
ชาแนล รีวิวแล ว้าว
วันนี้เรามาอยู่กันที่
สวนน้ำนะคะ
สวนน้ำเหรอ โอ้โห
พ่อถ้าพ่อกดตรงสีเทาๆอ่ะแผนมันจะมีแผนที่
แผนที่เหรอ โอ้โห
พ่อต้องซูมเข้าไปแบบนี้
ทางดูใช่ไหม อ๋ออย่างงี้เลยเหรอ
แล้วเราก็จะเห็นแผนที่หนูว่าพ่อไปเล่นอะไรก่อน
เออ
หนูว่าเราไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ นี่ตรงนี้เลยตรงที่ไปเปลี่ยนชุด
แล้วเปลี่ยนตรงไหนไป
นี่ไง
นี่เหรอ
ใช่
เราต้องไปเปลี่ยนโอ้โห
เราต้อ งกดสีดำตรงนี้ก่อน
เซตก่อนใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่าเซตโอ้โหหัวโล้นคนใหม่ๆควักขี้ไก่มาใส่หัวโล้นแล้วไงต่อ
เซ็ตก่อน แล้ว
เลือกชุดว่ายน้ำเหรอ
เราก็เจอทรงผมตรงนี้
อ๋อ พ่อก็จะใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้
หนูว่าหนูขอเอาปลาหมึกหน่อย
ยังไงอ่ะไม่เห็นมันเปลี่ยนเลยอ่ะ
เอาพ่อต้องรอ
น้องไม่เห็นเปลี่ยนชุดให้พ่อเลย
พ่อต้องรอ
อ้าวใส่หมวก
นี่หนูใส่ปลาหมึก
อ้าวปลาหมึก อ้าวปลาหมึก
ของพ่อไม่เป็นไรพ่อ อย่างนี้ก็ได้ สมมุติว่าพ่อใส่ชุดว่ายน้ำไง
<laughs> ปลาหมึกสีอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
งั้นของหนูเอาเป็นทรงผมแล้วกัน ของหนูเอาทรงผมสีแดง
โอ้โห
แล้วก็ใส่หมวก
โอ้โห
แล้วสวยไหม
โอ้โหเอาใหม่ก่อน reset ใหม่ก่อนงงไปหมดแล้ว มันเยอะเกินไปเอาทำไมไปจำเป้าอยู่งั้นล่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
พ่อติดอัพ
ติดบั๊กเหรอ
มาจ้ามาจ้าสาวคุณแซ่บจ้ามาจ้า
โอ้โห เมื่อกี้ติดบั๊ก
ร้านขายเสื้อผ้าจ้ามาจ้ามาจ้ามาที่ร้านขายเสื้อผ้าได้นะจ้ามาจ้ามาจ้า
ไหนอ่ะแล้วเปียโนอยู่ไหนอ่ะ
มานะจ้าเข้าร้านได้นะจ้า
เรา ไปเล่นอะไรดีไหมมันมีอะไรให้เล่นไหม
มาจ้ามาจ้าคุณแม่หมวกสีแดงนะจ้า ใครจะพาคุณแม่มาได้ก็เข้าไปที่อันนี้เลยนะคะมาจ้ามาจ้า
ไหน ไม่เอาไม่แต่งตัวแล้วเราไปเล่นของเล่นแบบสวนน้ำกันดีกว่าไปสำรวจดีกว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้จะขายเสื้อผ้าจ้า
เฮ้ยจูเลียมาทำอะไรเนี่ยจูเลียมีวงกลมอ้าวโอ้โห เข้าไปเจอเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาออกยังไงแล้วเนี่ย
พ่อ หนูพ่อไปเล่นสไลเดอร์อันไหนดีหนูให้พ่อเลือก
เอาออกตรงไหน
มาจ้ามาจ้า ก็ไม่รู้
ไหนอะขึ้นไปตรงไหนอะ
ว่าจะ ตามคุณป้ามาเลยจากคุณป้าหมวกสีทองอุ้ยคุณป้าหมวกสีทองนะจ้ามาจ้ามาจ้า
อ่ะไป ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ ขึ้นเลย
ไม่ใช่จ้า
โอ้โหขึ้นไปทำไมแล้วให้พ่อขึ้นทำไม เฮ้ย
ไม่ใช่นะจ๊ะ คุณป้าว่ายน้ำมาค่ะ
อ๋อเรามีกระโดดเด้งดึงได้เหรอ
กระโดดไฮมารีนนะคะ
โอ้โห
มาจ้ามาจ้าคุณป้าจะไปแล้วนะคุณป้าจะไปขายเสื้อผ้าต่อคุณป้าไม่มาเล่นเนาะ
โอ้โห โอ้โหโน สูงมากโอ้โห
เดี๋ยวคุณป้าจะพาไปเล่นอัน คุณป้าจะพาไปเล่นอันที่เล่นโบนะจ๊ะ
โอ้โห ยาฮู อะไรสูงขนาดนี้ยาฮู
โอ้
ยาฮ
ตอนนี้คุณป้าได้เวลาเล่นู
ู ยาฮ มันสูงเกินไป
เพราะ
โอ้โห
บักเข็มเบบักเบ
สูงกว่าปลาหมึกอีกไปไหนให้พ่อไปไหนอีก
บักเบ บักเบบักเบออกนะจ๊ะคุณป้าดู
ไปไหนล่ะ
พ่อก็เห็นสิว่าคุณป้า หมวกอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ยคุณป้า ผมแดงอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นหรอก
คนสวย
แล้วจะขึ้นมายังไงจากน้ำล่ะเนี่ย
คนสวยอยู่ตรงเนี้ย
ขึ้นจากน้ำยังไงอ่ะ
คนสวย คุณนี่ไง ก็นี่ไงคุณยังไม่เห็นนะจ๊ะคุณอยู่ไหนคะนี่ไงพ่อเจอหนูหรือยัง
แต่พ่อลอยน้ำพ่อออกจากน้ำไม่ได้
ป้าหมวกแดงจะช่วยจับขาคุณป้าหมวกแดงไว้
ไม่เดี๋ยวขึ้นทางนี้เลยก็ได้อ่ะขึ้นบกเลย อ่ะขึ้นฝั่งเลยนี่แค่นี้เอง
มาจ้ามาจ้าคุณป้าหมวกแดงจะพาพ่อมาตรงนี้เร็ว
ฟึบ ไหนตรงไหน
มันจะใส่น้ำเนี่ยจะใส่แล้วพ่อมาตรงนี้มันจะใส่น้ำก็นี่ไงพ่อเห็นไหม
ไหนตรงไหนเล่า พ่อกำลังจะไปไงไปยังไงเล่า
ไม่ใช่
อ่ะก็จมน้ำอีกแหละ
ตรงนั้น
ก็กำลังจะไปนี่ไงกำลังจะไปหา
พ่อ เร็วๆไม่ใช่
ก็เด้งจะไปเด้งไปหาไง
พ่อ ไม่ใช่มันไม่ได้นั่นมันมาแล้ว
ก็ไม่เป็นไรรอบต่อไปก็ได้โอ้โห
นี่มันอยู่นี่พ่อ
โอ้โหมันจะเด้งอะไรไปไกลขนาดเนี้ย ไปทางไหน
พ่อเห็นหนูไหม
ใช่
วันนี้คุณป้าจะสอนอยู่เมืองนี้ ง่ายๆคุณไม่ต้องห่วงนะจ๊ะดูคุณป้ามาเจอนี่พ่อมาเจอหนูแล้วเจอคุณป้าแล้วพ่อ
ไงแล้วไงต่อ
มาอยู่ตรงนี้พ่อ มันไหลออกมาแล้
โอ้โห
ว
โอ้โหขึ้นตัวเลย
นี่แน่
โอ้โห แล้วไงต่อ
ไปผ่านด่านต่อไปกันเถอะ
ด่านอะไรอีก
นี่ตามคุณป้าหมวกมา ด่านนี้ง่ายเหลือเกิน
ด่านนี้คือ กระโดดแค่เหรอ แล้วไงต่อ
สไลด์ลงไปเลยจ้ะคุณหนู คุณป้า
1 2 3ยาฮูโอ้โหกลิ้งตูมอ้าว <laughs> จมอยู่ในน้ำ เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนาะ กังหันเหรอ อ๋อนี่ต้องกระโดดอย่าให้มันโดนเรา เนี่ย ไอ้ด่านเนี่ยเคยเล่นไหม โอ้โห
นี่คุณป้าทำได้นะจ๊ะเพราะคุณป้าเก่งกว่าคนขายเลย
โอ้โห โอ้โห ตีหัวพ่อเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยไอ้ด่านเนี่ยโอ้โห ขึ้นสไลเดอร์ดีกว่า
เอ้ยมันมีเหรียญด้วย
เฮ้ยใครเนี่ย ใครอยู่หน้าพ่อเนี่ย โอ้ใส่ชุดว่ายน้ำมาเลย
พ่อไปขึ้นฝันคนอื่นทำไม พ่อ
ไม่รู้
แสดงว่าพ่อ
พ่อมาตามคนอื่นมั่วพ่อไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหนเฮ้ยสาวๆให้พาพ่อไปว่ายน้ำ
อย่างนี้ใช่ไหม ได้คุณป้าไม่หล่อแล้วนะจ๊ะ
อะไรแกเอาไปจมน้ำอีกแก
<laughs>
เบื่อมากเลย
พ่อก็เห็นไหมหนูอยู่สไลเดอร์หมวกแดงเนี่ย
ไม่รู้แหละพ่อมาเรือไวกิ้งดีกว่า
ไม่ขอด้วยขอด้วยพ่ออย่าพึ่งเนาะ วันนี้
มาเร็วๆรออยู่
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องทำให้ได้นะคะเพราะพ่อของเรายัง
เดี๋ยวเราเล่นไวกิ้งเสร็จแล้วเราจะล่องปิดคลิปแล้วเนี่ย ขี้มูกเริ่มไหลแล้วเดี๋ยวเป็นโควิด <laughs> ไม่สบายแล้วโอ้โหทุกคนไวกิ้งไม่รอพ่อเลยแล้วเราจะไปยังไงโนกระโดดขึ้นเลยเหรอ
จื้อ ไอ้บ้า
<laughs> มานี่พ่อจัดการเอง
อย่าพึ่ง
จ้าเฮ้ยมาแล้วโนได้มาเร็ว
พ่ออย่าพึ่ง
มาสิมาสิมาสิลูกมาสิมาสิมาสิ
อย่าพึ่ง ว้า
มาเร็ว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  มันไปเองของมันนะ
ว้า หนูจมน้ำแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเสียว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 เฮ้
คลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ย อย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งลา
อย่าพึ่งนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อได้โอ้โห
แต่พ่ออย่าพึ่ง
มาดิมาดิมาดิ เร็วเร็วหนึ่งสองหนึ่งสองสามกระโดดหนึ่งสอง สามกระโดดจ้า จมน้ำอีก เอาละพ่อเอ้ยเดี๋ยวพ่อจะลองดูบ้างสิมาขึ้นมาลองกับพ่อเลยให้เรือนไปเลยลองกระโดดเข้าไปดูสิ
ไป
ไปเย้
เย้
เย้ยาฮู นั่งเลยนั่งข้างหน้าเลยนี่นั่งด้วยกันเลยนี่
ทำไมหนูนั่งไม่ได้อะ
ไม่รู้สิ
ไม่เป็นไรยืนอ้าว
ยืนเอา ไปว่ายน้ำกับลูกดีกว่า
กิ๊บ
ตูมไปมันไม่ไปมันอุ๊ยเอา เรียบร้อยเลยครับ แล้วครับสำหรับสวนน้ำวันนี้ก็สนุกสนานมากใครสนใจเล่นแบบนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับสนุกดี
แต่อย่าเพิ่งนะคะ
ทำไมอ่ะ
เรามีตัวแทนอีกคนนึงถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกหรือว่าเกี่ยวกับพี่กีตาร์ก็เชิญมาได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
อยู่กับช่องน้องเปียโนชแนล
รีวิวแหละพบกันใหม่อ้าวกระโดด
รีวิวแรก อย่าเพิ่ง
เอาวางไว้ก่อนสิ
รีวิวแหล ขอเสียงกระดิ่งหน่อย
อย่าจับสิลงต้องอย่างนี้เลย
ขอเสียงกระดิ่งหน่อยนะ
เย้โอเคไปแล้ว
เฮ้ยไอ้มิตรกุลมันมาแล้วพ่อ
ไอ้มือตะกึดเหรอเฮ้ยมือตะกึดแกมาทำอะไรลูกข้าเฮ้ยมือตะกึด
ใช่ ว้ายไปแล้ว
ไอ้มือตะกึดมาเหรอไอ้มือตะกึดมาแล้วโอ้โหนั่งมานั่งอึเลยอะมือตะกึด อ๋อนี่ไม่ชวนพ่อนั่งเลยใช่ไหมโอ้โหพ่อกิ้งไปหน้าเรือแล้วเนี่ย พ่อนั่งหน้าเรือคนเดียวเลยเหรอ
ไปนั่งกับไอ้มิตรกุล
เอาอีกแล้ว <laughs> ตกเรือดีมากเลยไปดีกว่า